ค่ำคืนที่ดูเหมือนปกติ กลับกลายเป็นต้นเหตุของความลับมืดที่ครอบครัวหนึ่งไม่เคยรู้มาก่อน และเมื่อข้อความลึกลับขึ้นมาว่า ออกไปเดี๋ยวนี้ก่อนทุกอย่างสายเกินไป คำเตือนนั้นไม่ได้ส่งมาจากคนที่พวกเขาคิดว่าเป็น ลมเย็นจากภูเขาเชียงรายพัดผ่านหน้าต่างไม้ของบ้านเก่า มิววัย 77 ปียืนเงียบอยู่ข้างโต๊ะ เสียงใบไม้เสียดสีกันเบาๆทำให้หัวใจของเธอสั่นแผ่ว เธอสูดลมหายใจลึก กลิ่นชาจากถ้วยแก้วบนโต๊ะลอยขึ้นแตะปลายจมูก ความอุ่นของถ้วยในมือไม่ช่วยให้ความรู้สึกหวั่นไหวลดลงเลย เช้าวันนั้นเริ่มเหมือนทุกวัน ท้องฟ้าเหนือเชียงรายยังคงสีฟ้าจาง แต่ความรู้สึกของมิวกลับหนักอึ้งราวกับมีอะไรบางอย่างบีบหัวใจเธออยู่ เธอเปิดคอมพิวเตอร์เก่า แสงจากหน้าจอสะท้อนในดวงตาแก่ชราที่เคยเชื่อใจคนง่าย เธอพิมพ์รหัสเดิมที่ใช้มาหลายปี รหัสไม่ผ่าน มิวขมวดคิ้ว เธอลองอีกครั้ง นิ้วของเธอสั่นเล็กน้อย แต่ผลก็เหมือนเดิม เธอหันมามองสมุดโน้ตที่วางอยู่ข้างคีย์บอร์ด เสียงลมหายใจของเธอหนักขึ้น ในหัวเธอมีชื่อเดียวลอยขึ้นมา ชัชชาย หลานชายที่เธอรักมาตลอดชีวิต คนที่บอกว่าจะช่วยทำให้ทุกอย่างปลอดภัยขึ้น มิวพยายามกดเข้าระบบธนาคาร หน้าจอก็ขึ้นว่าบัญชีถูกล็อก ความเย็นวาบแล่นผ่านแผ่นหลังเธอทันที เธอขยับถ้วยชาออกจากมือ เสียงกระทบโต๊ะดังเบาๆ แต่กลับทำให้ใจของเธอเต้นแรงกว่าเดิม เหมือนเสียงนั้นย้ำให้เธอรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติมาก บ้านทั้งหลังเงียบสนิท ได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของเธอ และเสียงของความไม่แน่ใจที่กำลังขยายตัวในหัวใจอย่างช้าๆ เธอพยายามโทรหาชัชชาย สัญญาณไม่ถูกกดรับ ทุกครั้งที่เสียงรอสายดังขึ้น ความอุ่นที่เธอเคยมีให้เขาก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นความหนาวในอก แสงแดดยามสายส่องเข้ามา แต่ความรู้สึกของมิวกลับมืดลงเรื่อยๆ เหมือนเธอกำลังยืนอยู่ในเงาของความจริงบางอย่างที่กำลังจะเปิดเผย สุดท้ายเธอตัดสินใจเดินทางไปธนาคารในตัวเมืองเชียงราย เสียงเครื่องยนต์เก่าของรถดังสั่นๆ แต่ดังไม่เท่ากับความกลัวที่กำลังก่อตัวในใจ เมื่อถึงธนาคาร เจ้าหน้าที่หญิงมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความระวัง มิวรู้ทันทีว่าข้อมูลที่จะได้ยิน จะไม่ใช่สิ่งที่เธออยากฟังเลย เพียงไม่กี่วินาที โลกทั้งใบของเธอก็เหมือนหยุดหมุน เธอได้ยินคำที่ทำให้หัวใจของเธอร่วงวูบลงไปในความว่างเปล่า เสียงเรียบของเจ้าหน้าที่พูดว่า มีการโอนเงินจำนวนมากไปยังบัญชีชื่อชัชชายค่ะ ดวงตาของมิวพร่ามัวทันที กลิ่นของธนาคาร เสียงผู้คนรอบๆ ทุกอย่างเหมือนหายไปจากโลก เหลือเพียงเสียงหัวใจของเธอ ที่กำลังแตกช้าๆทีละเส้น ร่างของเธอทรุดลงนั่งบนเก้าอี้ มือเย็นเฉียบจนแทบไม่รู้สึก แต่ความเจ็บปวดในอกกลับชัดเจนยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด และในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง เป็นเสียงหนักและมั่นคง เสียงของชายคนหนึ่งที่กำลังก้าวเข้ามาใกล้เธออย่างระมัดระวัง เสียงของ มานิตเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจสืบสวนคดีไซเบอร์ เขานั่งลงข้างเธอ แนะนำตัวด้วยท่าทีสุภาพ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความห่วงใยอย่างจริงใจ มิวหันไปมองเขา ความเจ็บปวดในดวงตาของเธอสั่นไหว เสมือนเธอกำลังหวังให้ใครสักคนบอกว่าเรื่องทั้งหมดเป็นแค่ความเข้าใจผิด แต่สีหน้าของมานิตบอกชัดว่าความจริงกำลังหนักหนากว่าที่เธอคิด และในวินาทีนั้นเอง บรรยากาศในห้องธนาคาร เหมือนจะเย็นลงอย่างฉับพลัน ราวกับโชคชะตากำลังผลักเธอ เข้าสู่เส้นทางที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน ต่อจากประโยคสุดท้าย และดำเนินต่อประมาณ 1,000 คำ โทนเดิม ปลอดภัยสำหรับ YouTube ไม่มีเนื้อหาผิดนโยบาย ไม่มีคำหยาบ ไม่มีคำสื่อถึงเด็ก ไม่มีความรุนแรงแบบเห็นภาพ ดำเนินต่ออย่างระทึกแต่สุภาพ มานิตมองไปยังใบหน้าที่อ่อนล้าของมิว แสงสีขาวจากหลอดไฟเหนือศีรษะสะท้อนลงบนดวงตาของเธอ ราวกับกำลังตอกย้ำว่าทุกอย่างที่เธอรู้จักกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขาขยับเก้าอี้ให้นั่งใกล้ขึ้น เสียงขาเก้าอี้เสียดกับพื้นหินอ่อนดังเบาๆ แต่เสียงนั้นกลับทิ่มลงในความเงียบของหัวใจมิวอย่างชัดเจน มานิตพูดด้วยน้ำเสียงนุ่ม ทุ้ม ค่อยๆวางทุกคำให้มิวรับไหว เพราะเขารู้ว่าผู้หญิงวัย 77 ปีตรงหน้า เพิ่งได้ยินความจริงที่หนักเกินกว่าจะตั้งตัวทัน ผมจะตรวจสอบให้ทั้งหมดครับ คุณมิวไม่ต้องกังวลคนเดียว ผมอยู่ตรงนี้เพื่อช่วยคุณ คำพูดนั้นเหมือนแสงไฟเล็กๆ แต่ลงในความมืดที่ปกคลุมเธอ ถึงแม้แสงจะยังสลัว แต่มันทำให้เธอรู้ว่าเธอไม่ได้ยืนอยู่ลำพัง มิวพยักหน้าเบาๆ เธอเม้มริมฝีปากแน่น น้ำเสียงสั่นเล็กน้อยเมื่อพูดว่า ฉันไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้ ชัชชายเป็นเด็กที่ฉันเลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก เขาเคยขอให้ฉันไว้ใจ เขาบอกว่าจะช่วยดูความปลอดภัยให้ แล้วตอนนี้ฉันกลับไม่มีอะไรเหลือเลย มานิตฟังอย่างตั้งใจ เขามองเห็นได้ชัดว่าหญิงชราตรงหน้า ไม่ได้เจ็บปวดเพียงเพราะเงิน แต่เป็นเพราะหัวใจที่แตกจากการไว้วางใจคนในครอบครัว เขาเปิดสมุดบันทึก พลิกหน้าช้าๆ เสียงกระดาษดังแผ่ว เหมือนเป็นจังหวะที่พยายามประคองให้มิวรู้สึกมั่นคงขึ้น ผมอยากทราบว่าเกิดอะไรขึ้นในวันที่คุณมิวให้เขาดูบัญชีครั้งแรกครับ มานิตถาม ด้วยท่าทีที่ไม่กดดัน แต่ก็ชัดเจนว่าต้องการข้อมูลทุกชิ้นเพื่อคลี่คลายเรื่องนี้ มิวหลับตาลงชั่วครู่ ความทรงจำในวันนั้นไหลย้อนกลับมา ชา และเจ็บลึก เหมือนภาพที่สาดเข้ามาจากอดีตใกล้ๆ แต่คมชัดจนใจแทบสั่น วันนั้นอากาศเย็น เขาบอกว่ารหัสของฉันไม่ปลอดภัย ฉันก็เชื่อ ฉันคิดว่าเขาทำเพื่อความดี เพราะเขายิ้ม เพราะเขาพูดด้วยเสียงที่อ่อนโยนมาก ฉันไม่เคยระแวงว่าเขาจะนำรหัสไปทำเรื่องแบบนี้ เธอเปิดตาขึ้นอีกครั้ง มองไปยังกระจกใสของธนาคาร เห็นเงาของตัวเองสะท้อนกลับมา แก่ชรา อ่อนแรง และพยายามเก็บตัวเองไม่ให้พังลง มานิตจดข้อมูลเพิ่มเติม ทุกคำที่มิวเล่าทำให้ภาพในคดีเริ่มชัดขึ้น เขาถามอย่างระมัดระวัง หลังจากวันนั้น เขามาหาคุณบ่อยไหมครับ มิวพยักหน้า ช่วงแรกเขามาบ่อย เอาของกินมาให้ มานั่งคุย พอฉันไว้ใจมากขึ้น เขาก็เริ่มมาดูบัญชีแทนฉัน ฉันไม่เคยคิดว่าจะมีจุดประสงค์แอบแฝง เธอหยุดหายใจสั้น เธอรู้สึกถึงไหล่ที่เกร็งของตัวเอง มือทั้งสองประสานกันแน่นบนตัก ความกลัวที่ถูกเก็บไว้เงียบๆ เริ่มเผยออกมาทีละน้อย แล้วอยู่ๆเขาก็เงียบหายไป ฉันโทรหาเขา เขาไม่รับ ตอนแรกฉันคิดว่าเขายุ่ง แต่วันนี้ฉันรู้ว่ามันไม่ใช่แบบนั้นเลย น้ำเสียงของเธอสั่น ไม่ใช่เพราะความโกรธ แต่เพราะความผิดหวังที่ค่อยๆกัดกินหัวใจ มานิตยื่นน้ำให้ แก้วน้ำเย็นแตะขอบมือของมิวทำให้สติของเธอกลับมาตั้งมั่นขึ้นเล็กน้อย เขาพูดด้วยเสียงมั่นคง ผมจะดำเนินการตามขั้นตอนทั้งหมด เราจะค้นเส้นทางการโอน ดูบัญชีที่เกี่ยวข้อง และตรวจทุกการเข้าระบบ คุณมิวไม่ต้องกลัวนะครับ ผมจะทำให้ดีที่สุด มิวมองหน้าเขา เห็นความจริงใจในแววตาของเขา เห็นความตั้งใจของคนที่ต้องการช่วยอย่างแท้จริง มันทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นขึ้นเล็กน้อย แม้หัวใจยังหนัก แต่ความหวังเริ่มก่อตัวอย่างช้าๆ เธอพูดด้วยเสียงที่เบาแต่ชัด ฉันอยากรู้ว่าเขาทำลงไปได้อย่างไร เขาเป็นเลือดเนื้อของครอบครัวฉัน ฉันอยากเชื่อว่าเขามีเหตุผล แต่ไม่ว่าจะมองอย่างไร มันก็ทำร้ายฉันเหลือเกิน มานิตขมวดคิ้ว แววตาของเขาเต็มไปด้วยความเห็นใจ ผมเข้าใจครับ คดีแบบนี้เจ็บที่สุดคือความรู้สึก เพราะเป็นคนใกล้ตัว แต่คุณมิวไม่ต้องรับผิดชอบความผิดที่เขาทำ คุณทำดีที่สุดในฐานะครอบครัวแล้ว มิวเงียบไปชั่วครู่ เหมือนกำลังพยายามรับคำพูดนั้นเข้ามาในใจ แต่ความเจ็บยังคงลึก และความเปล่าเปลี่ยวก็ยังคงกว้าง มานิตลุกขึ้น เจือจางบรรยากาศตึงเครียดด้วยท่าทางสุภาพ เขาเชิญมิวให้กลับไปพัก และบอกว่าจะติดต่อเธออีกครั้งเมื่อมีข้อมูลเพิ่มเติม เมื่อเขาประคองเธอออกจากห้อง ลมเย็นจากเครื่องปรับอากาศพัดผ่าน ทำให้มิวรู้สึกถึงผิวหนังที่สั่นเล็กน้อย เหมือนร่างกายของเธอกำลังตอบสนองต่อความจริงที่เพิ่งถูกเปิดเผย โถงธนาคารกว้างและเงียบ เสียงรองเท้าของมิวกระทบพื้นเบาๆ แต่ในความรู้สึกนั้น มันชัดราวกับเสียงที่ตะโกนว่าเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอเดินช้าๆ ดวงตาเหม่อมองไปไกล เหมือนจิตใจลอยออกจากร่าง พยายามตามหาคำตอบที่ไม่มีใครตอบให้ได้ และในขณะที่เธอใกล้จะถึงประตูทางออก เสียงโทรศัพท์ของมานิตดังขึ้น เขาหยุดเดิน พยักหน้าเบาๆ แล้วกดรับ น้ำเสียงปลายสายทำให้เขาขมวดคิ้วทันที เขาหันกลับมามองมิว ดวงตาของเขามีประกายความเคร่งเครียดที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน มานิตพูดกับเธอด้วยเสียงที่ต่ำกว่าเดิม ช้ากว่าเดิม เหมือนต้องการให้เธอเตรียมใจ คุณมิวครับ ผมเพิ่งได้รับข้อมูลใหม่เกี่ยวกับบัญชีที่โอนเงินไป ข้อมูลนี้สำคัญมาก และผมคิดว่าคุณควรฟังทันที หัวใจของมิวหยุดเต้นไปชั่ววินาที ลมหายใจเธอสั่น มือเธอเย็นเฉียบจนแทบยกไม่ขึ้น เพราะเสียงของมานิตบอกชัดเจนว่าข้อมูลที่กำลังจะเผยต่อจากนี้ จะเปลี่ยนทุกอย่างไปอีกขั้น เธอหันไปมองเขา ช้า ระมัดระวัง เต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เธอสูดลมหายใจลึก แล้วถามด้วยเสียงที่แผ่วจนแทบไม่เป็นคำ ข้อมูลอะไรหรือคะ และทันทีที่มานิตเอ่ยประโยคแรก บรรยากาศรอบตัวมิว เหมือนหยุดนิ่งอีกครั้ง มิวยืนเงียบงันอยู่หน้าประตูบ้านพักเล็กๆ เสียงลมที่พัดผ่านหลังคาสังกะสีทำให้เกิดเสียงคลืดคราด ราวกับกำลังเตือนเธอว่าเรื่องร้ายยังไม่จบลงง่ายๆ แสงไฟถนนสลัวๆภายนอกบ้านสะท้อนเงาตัวเธอ ยาวเหยียดบนพื้นซีเมนต์ มิวสูดลมหายใจลึก ก่อนจะผลักประตูเข้าไปช้าๆ ภายในบ้านยังคงเงียบ ชัชชายหลานชายของเธอนั่งอยู่ตรงโต๊ะไม้ ก้มหน้าดูโทรศัพท์ พร้อมแววตากังวลที่ซ่อนเอาไว้ไม่มิด เขาเงยหน้าขึ้นเมื่อเห็นมิวเดินเข้ามา ใบหน้าเขามีประกายความกลัวปนความสงสัย ป้ามานิตโทรมาอีกหรือชัชชายถาม เสียงเบาราวกับกลัวว่าความจริงจะทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง มิวพยักหน้า มือของเธอยังคงสั่นเล็กน้อย เหมือนความไม่แน่นอนยังไหลวนอยู่ในตัวเธอไม่หยุด เธอนั่งลงบนเก้าอี้เก่าใกล้หน้าต่าง มองออกไปยังความมืดของเชียงราย เงาของต้นไม้โยกไหวตามแรงลม ราวกับผู้เฝ้ามองเหตุการณ์อย่างเงียบงัน เขาบอกว่าเขามีข้อมูลใหม่เกี่ยวกับเรื่องที่ฉันถูกหลอกมิวพูด น้ำเสียงสั่นเล็กน้อย แต่แฝงด้วยความหวังลางๆ ชัชชายขมวดคิ้ว แสงไฟจากโทรศัพท์สะท้อนบนใบหน้าเขา เขาคิดค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกใช่ไหมป้า มิวเงียบ ก่อนพยักหน้าอย่างช้าๆ หลานชายถอนหายใจ เหมือนกำลังพยายามระงับความเครียดที่ถาโถมเข้ามา ป้ามานิตเป็นเจ้าหน้าที่จริงแต่เรื่องพวกนี้มันอาจซับซ้อนมากกว่าที่เขาบอก เขาวางโทรศัพท์ลง จ้องตาป้าอย่างจริงจัง มิวมองหน้าหลานชาย แสงไฟอ่อนๆทำให้เธอดูอ่อนล้ากว่าที่เคยเป็น ฉันแค่อยากรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังทั้งหมด มิวพูด ฉันอายุ 77 ปีแล้ว ฉันไม่อยากจบชีวิตโดยที่ไม่รู้ความจริง คำพูดนั้นทำให้ชัชชายเงียบลง เขาเข้าใจดีว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเงิน แต่เป็นเรื่องศักดิ์ศรี เป็นความเจ็บปวดที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับใคร เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นกระทันหัน ทั้งสองคนสะดุ้งเล็กน้อย หน้าจอแสดงชื่อว่ามานิตมือมิวสั่นเล็กน้อยตอนที่ยกโทรศัพท์ขึ้น แต่งเสียงก่อนจะรับสาย มิวครับผมได้รับข้อมูลที่คุณต้องฟังเดี๋ยวนี้ เสียงของมานิตจากปลายสาย หนักและรีบร้อนกว่าครั้งก่อน มิวมองชัชชาย ก่อนจะเปิดลำโพงให้เขาฟังด้วย ผมตรวจสอบบัญชีที่คุณโอนเงินไปครั้งสุดท้ายแล้วครับ มานิตกล่าว มันถูกโยงไปยังกลุ่มที่ทำงานแบบเครือข่าย และมีคนในพื้นที่เชียงรายเกี่ยวข้องด้วย มิวขมวดคิ้ว หัวใจเต้นแรงขึ้นอย่างไม่รู้ตัว คนในเชียงรายอย่างนั้นหรือ ใช่ครับ และที่สำคัญพวกเขารู้ว่าคุณพยายามตามเรื่องนี้ ความเงียบปกคลุมทั่วห้อง จนได้ยินแม้แต่เสียงลมหายใจของทั้งสามคน ชัชชายโน้มตัวมาข้างหน้า คุณหมายความว่าเขากำลังจับตาดูป้าของผมอยู่หรือเปล่า มานิตเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนตอบด้วยน้ำเสียงที่ฟังแล้วเย็นวาบ ผมคิดว่าพวกเขารู้ตัวว่ามิวกำลังติดต่อกับผม และตอนนี้อาจเริ่มระแวงแล้ว มิวรู้สึกขนลุก ราวกับอุณหภูมิในห้องลดลงทันที ฉันควรทำอย่างไรต่อ ผมอยากให้คุณทั้งสองระวังตัว อย่าเปิดเผยข้อมูลกับใคร และถ้ามีใครแปลกหน้าเข้ามาติดต่อ ให้แจ้งผมทันที มิวพยักหน้า แม้มานิตจะมองไม่เห็น แต่เธอรู้ว่าเขาจะรับรู้ถึงความสั่นในเสียงของเธอ สายโทรศัพท์ถูกตัดไป แต่บรรยากาศกลับหนักกว่าเดิม ชัชชายเดินไปปิดม่านหน้าต่าง ตรวจประตูบ้าน และนั่งลงข้างป้าอย่างเงียบงัน ลมภายนอกพัดแรงขึ้น เสียงใบไม้เสียดสีกันดังอย่างผิดปกติ มิววางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะ มองมันเหมือนเป็นสิ่งที่กำลังพาเธอไปสู่ความจริงที่น่ากลัวกว่าเดิม ชัชชายเธอพูดเบาๆ ถ้าคนที่หลอกฉันเป็นคนที่เรารู้จักละ่ะ หรืออยู่ไม่ไกลจากที่นี่ หลานชายหันมามอง ดวงตาเขามีประกายกังวล แต่พยายามไม่ให้ป้ารู้ เขาวางมือบนมือมิว อุ่นและมั่นคง ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใคร ผมจะไม่ให้เขาทำอะไรป้าอีก เราจะหาความจริงไปด้วยกัน คำพูดนั้นทำให้มิวรู้สึกอบอุ่น แต่ในขณะเดียวกัน ความกลัวก็ยิ่งทวีขึ้นเรื่อยๆ เพราะเธอรู้ดีว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเพียงการหลอกลวงธรรมดาอีกต่อไป มีบางอย่างซ่อนอยู่ในความเงียบของเมืองเชียงราย บางอย่างที่เธอไม่เคยต้องการเข้าใกล้ แต่ตอนนี้มันกำลังเข้ามาใกล้เธอมากขึ้นทุกวินาที มิวหันไปมองหน้าต่างที่ปิดม่าน เสียงลมยังดัง ราวกับมีคนกำลังเดินผ่านสนามหน้าบ้านอย่างช้าๆ ความเย็นวาบแล่นขึ้นมาตั้งแต่ปลายเท้า จนถึงอก มันเป็นความรู้สึกที่หญิงวัย 77 ปี ไม่เคยรู้สึกมาก่อน และเธอก็ไม่รู้ว่า สิ่งที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตเธอ ใหญ่เกินกว่าจะรับมือหรือไม่ แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจน คือเรื่องทั้งหมด เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น คืนนั้นเหมือนยาวนานกว่าทุกคืนในชีวิตของมิว เธอนั่งเงียบอยู่บนเก้าอี้ไม้ มือยังคงวางบนโทรศัพท์ ราวกับกำลังรอฟังเสียงบางอย่างที่อาจเปลี่ยนอนาคตของเธอ ชัชชายมองป้าของเขา ดวงตาเต็มไปด้วยความห่วงใย แต่ก็ซ่อนความหวาดระแวงไม่ต่างกัน ลมหนาวของเชียงรายพัดเข้ามาจากช่องหน้าต่าง ทำให้ผ้าม่านสั่นไหว เหมือนมันพยายามบอกว่า มีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ภายนอก มิวมองไปที่ประตูบ้าน เธอรู้สึกเหมือนถูกจ้องมอง แม้ว่าเธอจะมองไม่เห็นใคร ชัชชายเธอเรียกเบาๆ ป้ารู้สึกเหมือนมีคนอยู่ใกล้ๆบ้าน หลานชายลุกขึ้นยืนทันที เดินไปตรวจประตูอีกครั้ง แม้เขาจะล็อกมันแน่น แต่ความรู้สึกไม่ปลอดภัยยังคงอยู่ เขามองออกไปผ่านช่องผ้าม่าน เห็นเพียงความมืด และแสงไฟถนนที่ส่องเป็นวงกลมเล็กๆบนถนนดินหน้าบ้าน ทุกอย่างดูเงียบเกินไป จนเงียบแบบผิดปกติ ชัชชายกลับมานั่งข้างป้า พยายามปลอบใจ ป้าอย่าคิดมากนะ บางทีป้าอาจจะกังวลเกินไปเพราะเรื่องพวกนี้ แต่มิวส่ายหน้า ช้าและหนัก ความรู้สึกของป้าไม่เคยหลอกป้าหรอก ป้าอยู่กับบ้านนี้มาตั้งแต่สาว ป้ารู้ว่าเสียงอะไรปกติ และเสียงอะไรไม่ปกติ ชัชชายเงียบ เพราะเขาเองก็รู้สึกถึงความเปลี่ยนไปของคืนนี้เช่นกัน ทันใดนั้น เสียงการแจ้งเตือนดังขึ้นจากโทรศัพท์มิว เธอสะดุ้ง หัวใจเหมือนถูกบีบแน่น มันเป็นข้อความใหม่ แต่ไม่ใช่จากมานิตเป็นหมายเลขที่เธอไม่รู้จัก มิวมองหน้าจอ ในข้อความมีเพียงประโยคเดียว คุณควรหยุดตามเรื่องนี้ก่อนทุกอย่างจะสายเกินไป มือมิวสั่นทันที เธอหายใจแรงขึ้น เหมือนความกลัวกำลังไหลเข้าสู่ร่างเธออย่างรวดเร็ว ชัชชายรีบหยิบโทรศัพท์ไปดู ใบหน้าเขาเปลี่ยนทันที ดวงตาแข็งขึ้น เต็มไปด้วยความโกรธและกังวล ป้าเขาได้เบอร์ป้ามาได้ยังไง นี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กแล้ว มิวกอดแขนตัวเองแน่น ความรู้สึกเหมือนโลกหดแคบลง บ้านที่เคยอบอุ่นกลับกลายเป็นสถานที่ปิดล้อม เสียงลมพัดแรงอีกครั้ง เหมือนกำลังเยาะเย้ยความอ่อนแอของคนในบ้านหลังนี้ ชัชชายหยิบโทรศัพท์ของตัวเอง ตั้งใจจะโทรหามานิตทันที แต่ก่อนที่เขาจะกดโทรออก มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น เสียงเคาะหนัก สั้น และไม่ใช่เสียงของคนรู้จัก ทั้งมิวและชัชชายชะงัก ร่างกายแข็งเหมือนหิน เสียงลมเงียบลงในทันที เหมือนธรรมชาติเองก็รอฟังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป ชัชชายค่อยๆเดินไปที่ประตู แต่ไม่กล้าเปิด เขาแค่ถามออกไปด้วยเสียงสั่นเล็กน้อย ใครครับ ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงความเงียบ ยาวนาน จนรู้สึกอึดอัด มิวลุกขึ้นจากเก้าอี้ แม้จะชา แต่แววตาเธอเต็มไปด้วยความสับสน เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้หนักกว่าเดิม เหมือนผู้เคาะต้องการให้คนในบ้านกลัว ชัชชายเดินถอยกลับ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา และโทรหามานิตทันที มิวยืนอยู่กลางห้อง หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกวินาที ความรู้สึกคุ้นเคยว่ามีคนเฝ้าจ้องเธอกลับมาอีกครั้ง ปลายสายดังขึ้น เสียงของมานิตฟังรีบร้อน ชัชชายมีอะไรหรือ มีคนมาเคาะประตูบ้านครับ เขาไม่พูดอะไรเลย ผมไม่รู้ว่าเป็นใคร มานิตเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง อย่าเปิดประตูเด็ดขาด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมกำลังส่งคนไปหาคุณตอนนี้ มิวมองหน้าหลานชาย เธอเห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่มันก็ทำให้เธอรู้ว่า เธอไม่ได้อยู่คนเดียว เสียงเคาะประตูเงียบไป แต่ความเงียบที่ตามมา กลับทำให้บรรยากาศยิ่งกดดัน มิวเริ่มเดินไปใกล้หน้าต่าง ค่อยๆดึงผ้าม่านออกเล็กน้อย เธอมองออกไป และเห็นเพียงความมืด จนกระทั่ง เธอเห็นเงาคน ยืนอยู่ใต้ไฟถนน นิ่ง ไม่ขยับ เหมือนกำลังจ้องมาที่บ้านหลังนี้ มิวผละออกจากหน้าต่างทันที ใบหน้าของเธอซีดลงอย่างเห็นได้ชัด ชัชชาย มีคนอยู่ตรงถนนจริงๆ หลานชายรีบเดินไปดู แต่เงานั้นหายไปแล้ว เหมือนทุกอย่างที่มิวเห็น เป็นสิ่งที่มีไว้สำหรับเธอคนเดียว ชัชชายพยายามปลอบ แต่เขาเองก็เริ่มรู้แล้วว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องโชคร้ายธรรมดา ไม่ใช่แค่กลุ่มหลอกออนไลน์ ไม่ใช่คนไกลตัว มันเป็นคนที่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหน รู้ว่าเธอกำลังทำอะไร และรู้ว่าเธอไม่ยอมเงียบ มิวกลับไปนั่งบนเก้าอี้ หัวใจเธอยังคงสั่น แต่ลึกๆแล้ว มีบางอย่างกำลังเปลี่ยนไป ความกลัวค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความตั้งใจ เธออาจอายุมากแล้ว แต่เธอไม่ยอมให้ความจริงถูกซ่อนอีกต่อไป เพราะเธอรู้ว่า ไม่ว่าคืนนี้จะจบลงอย่างไร เธอจะต้องรู้ให้ได้ว่า ใครคือคนที่ทำลายชีวิตเธอ และทำไมพวกเขาถึงพยายามหยุดเธออย่างหนักขนาดนี้ เวลาผ่านไปช้าอย่างผิดปกติ ทุกวินาทีเหมือนยืดยาวจนมิวรู้สึกว่าลมหายใจของตัวเองดังเกินไป บ้านที่เคยเป็นที่พักใจ กลับกลายเป็นที่ซ่อนความไม่แน่นอน เสียงนาฬิกาแขวนผนังเดินต่อไปเรื่อยๆ แต่ละติ๊กเหมือนเป็นคำเตือน ว่าความจริงกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ชัชชายเดินวนรอบห้อง สีหน้าตึงเครียด เขาจับโทรศัพท์ไว้แน่น รอฟังเสียงของมานิตอีกครั้ง มิวมองหลานชาย เห็นความกังวลที่ซ่อนอยู่หลังความเข้มแข็ง มันทำให้เธอรู้ว่า ปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาของเธอคนเดียวอีกต่อไป เสียงรถวิ่งผ่านถนนหน้าบ้าน เป็นเสียงที่สร้างความหวังเล็กๆ แต่เมื่อรถแล่นผ่านไป ความเงียบก็กลับมาโอบล้อมบ้านอีกครั้ง มิวหันไปมองหน้าต่างอีกครั้ง เธอไม่เห็นเงาคนนั้นแล้ว แต่ความรู้สึกไม่สบายยังไม่หายไป เหมือนเงานั้นยังคงอยู่ เพียงแค่ถอยไปอยู่ในมุมมืดที่เธอมองไม่เห็น ลมพัดแรงอีกครั้ง ประตูหน้าบ้านสั่นเบาๆ เหมือนมีใครสัมผัสมันจากด้านนอก มิวสะดุ้งเล็กน้อย แต่เธอพยายามตั้งสติไว้ เธอหันไปมองชัชชาย หลานชายรับรู้ทันที เขาเดินเข้าไปใกล้ประตู แต่ยังไม่กล้าแตะลูกบิด เขาเพียงแนบหูฟัง มีเพียงเสียงลม และความเงียบที่ฟังดูผิดแปลก ชัชชายกลับมานั่ง ความกดดันเริ่มหนักขึ้น เหมือนอากาศทั้งบ้านถูกบีบให้แน่น เขาพูดเบาๆ แต่เสียงสั่นเล็กน้อย ป้าไม่ต้องห่วงนะ เราไม่ได้อยู่คนเดียว อีกไม่นานเจ้าหน้าที่ของคุณมานิตก็คงจะมาแล้ว มิวพยักหน้า แต่มือเธอยังคงเย็นจนรู้สึกได้ ในหัวของมิวมีคำถามมากมาย ใครส่งข้อความเตือนให้เธอหยุด ใครมาเคาะประตู เงานั้นเป็นใคร และที่สำคัญที่สุด ทำไมเขาถึงจ้องจะให้เธอยอมแพ้ขนาดนี้ เสียงโทรศัพท์ของชัชชายดังขึ้นกระทันหัน ทั้งสองสะดุ้ง แต่เมื่อเห็นชื่อบนหน้าจอ ก็รู้ว่าเป็นเสียงที่กำลังรออยู่ มานิตโทรมา ชัชชายรีบกดรับ เสียงของมานิตฟังจริงจังมากขึ้นกว่าเดิม ผมกำลังมุ่งหน้าไปบ้านของคุณ ทีมของผมสองคนใกล้ถึงแล้ว ถ้าคุณได้ยินเสียงรถหรือเสียงคน อย่าเพิ่งตกใจ อย่าเปิดประตูจนกว่าผมจะบอก ชัชชายบอกว่ามีคนเคาะประตู และมีข้อความข่มขู่ส่งมาหามิว มานิตเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความระวัง ทำใจให้เย็นนะ ผมคิดว่าเรื่องนี้อาจใหญ่กว่าที่เราคิด คำพูดนั้นทำให้มิวรู้สึกหนาวลึกขึ้น แม้จะนั่งอยู่ในบ้านอุ่นๆ แต่คำว่าใหญ่กว่าทำให้ทุกอย่างดูน่ากลัวขึ้นเป็นสองเท่า เสียงเครื่องยนต์ดังมาจากหน้าบ้าน แต่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่รถคันเดียว ฟังจากเสียง น่าจะมี2 ถึง 3 คัน ไฟหน้ารถส่องเข้ามาทางหน้าต่าง ตัดกับความมืดของค่ำคืนเชียงราย ทำให้เงาในบ้านเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ ชัชชายรีบเดินไปดู แต่ยังคงไม่เปิดม่าน เขาเพียงมองผ่านรอยแยบเล็กๆ ก่อนจะถอนหายใจโล่งออกเล็กน้อย ป้าน่าจะเป็นทีมของคุณมานิ มิวลุกขึ้นยืนช้าๆ หัวใจเต้นแรง แต่ครั้งนี้เป็นเพราะความหวัง เสียงเคาะประตูดังขึ้น แต่ต่างจากเสียงก่อนหน้าอย่างชัดเจน เป็นเสียงมั่นคง เป็นจังหวะ และมีความเป็นทางการ ชัชชายถามออกไป ใครครับ เสียงชายคนหนึ่งตอบกลับในทันที เจ้าหน้าที่ทีมคุณมานิตครับ เราอยู่นี่เพื่อดูแลความปลอดภัย ชัชชายหันมามองมิว ทั้งคู่พยักหน้าให้กัน ราวกับแบ่งความกลัวเป็นคนละครึ่ง เขาค่อยๆปลดล็อกประตู และเปิดออกทีละน้อย แสงไฟสีขาวจากไฟฉายส่องเข้ามา ตามด้วยชายสองคนในชุดเครื่องแบบสำนักงานสืบสวน ท่าทางจริงจัง แต่สุภาพ หนึ่งในนั้นพูดทันที คุณมานิตกำลังมาถึง ขอให้คุณอยู่ในบ้านจนกว่าเขาจะถึงนะครับ ตอนนี้พื้นที่รอบบ้านเราตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้ว มิวรู้สึกอุ่นใจขึ้นเล็กน้อย แต่ยังมีคำถามที่กดอยู่ในอก เธอเดินมาช้าๆ หยุดอยู่ตรงหน้าประตู มองไปยังความมืดด้านนอก และพูดเสียงเบา แต่มั่นคงมากกว่าครั้งก่อน ใครกันแน่ ที่ต้องการให้ป้าหยุดตามเรื่องนี้ เจ้าหน้าที่ทั้งสองสบตากัน สีหน้าเต็มไปด้วยความเคร่งเครียด ราวกับรู้บางอย่าง แต่ยังไม่สามารถพูดออกมาได้ บรรยากาศเงียบไปชั่วขณะ ก่อนที่ชายคนหนึ่งตอบกลับ เดี๋ยวคุณมานิตจะอธิบายเองครับ เรื่องนี้มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดเพียงอย่างเดียว มานิตเดินเข้ามาในบ้านอย่างเงียบๆ บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความตึงเครียด แต่เสียงทักทายของเขากลับอ่อนโยนกว่าที่มิวคาดคิด เขานั่งลงตรงข้ามมิว วางแฟ้มเอกสารลงบนโต๊ะ และพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นแต่สุภาพ คุณมิว เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด ไม่ใช่ความผิดของคุณเลย และไม่ใช่เรื่องที่ใครควรจะเผชิญเพียงลำพัง มิวมองหน้าเขา แววตายังสั่นไหว แต่มีความหวังซ่อนอยู่ลึกๆ มานิตเปิดแฟ้ม ในนั้นมีข้อมูล การโอนเงิน การเข้าสู่ระบบ และหลักฐานที่เชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน จากข้อมูลทั้งหมด เราสามารถยืนยันได้ว่า คนที่เข้าถึงบัญชีของคุณ ไม่ใช่คนภายนอก แต่เป็นบุคคลที่รู้ข้อมูลของคุณดี และรู้ว่าคุณไว้ใจเขา มิวหลับตา ความจริงที่เธอเดาไว้ กลับกลายเป็นสิ่งที่เธอไม่อยากยอมรับ มานิตพูดต่อ แต่ด้วยความนุ่มนวลมากขึ้น แต่ขอให้คุณรู้ไว้ คุณไม่ได้สูญเสียทุกอย่าง บางสิ่งกำลังกลับคืนมา และคุณยังมีคนที่อยู่ข้างคุณ เขามองไปที่ชัชชาย ผู้ที่นั่งเงียบมาตลอด ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความห่วงใยไม่ต่างจากเดิม มานิตยื่นกระดาษให้มิว เป็นการแจ้งยืนยันว่าเงินจำนวนมาก สามารถระงับการเคลื่อนย้ายได้แล้ว และกำลังอยู่ในขั้นตอนนำกลับเข้าบัญชี มิวมองเอกสาร หัวใจเธอเหมือนถูกปลดจากความหนักที่กดทับมาตลอดหลายคืน เธอเงยหน้ามองมานิตน้ำตาไม่ได้เกิดจากความเสียใจอีกต่อไป แต่เกิดจากความขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ป้าไม่คิดว่าจะมีวันนี้ มานิตยิ้มบางๆ เราทำงานเพื่อคนอย่างคุณครับ เพื่อให้ไม่มีใครต้องเผชิญเรื่องแบบนี้อีก ชัชชายจับมือป้าเบาๆ ความอบอุ่นนั้นทำให้มิวรู้ว่า แม้จะมีใครบางคนหันหลังให้ แต่ก็ยังมีคนอีกหลายคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ เพื่อเธอ จากนั้น ทีมของมานิตออกไปตรวจรอบบ้านอีกครั้ง ทิ้งให้มิวและชัชชายอยู่กันสองคน ลมเย็นของเชียงรายยังคงพัด แต่ครั้งนี้ มันไม่ใช่ลมที่พาเอาความหวาดกลัวมาให้ มันเป็นลมที่บอกว่า เรื่องร้ายจบลงแล้ว และชีวิตใหม่กำลังเริ่มต้น มิวหันไปมองหน้าต่าง มองท้องฟ้ายามค่ำที่เริ่มสว่างขึ้นทีละน้อย เหมือนฟ้ากำลังปลอบเธอว่า ความมืดไม่เคยอยู่ถาวร เธอวางมือบนอก รู้สึกถึงการเต้นของหัวใจที่มั่นคงขึ้น ป้าไม่เป็นอะไรแล้วนะชัชชาย หลานชายยิ้มอุ่นๆ เราจะเริ่มใหม่ด้วยกันครับป้า จากวันนี้ไปป้าไม่ต้องกลัวอีกแล้ว และในเสียงลมคืนนั้น มีเพียงความสงบ ความสบายใจ และความรู้สึกว่าบ้านหลังนี้ ปลอดภัยอีกครั้ง มิวปิดไฟในห้อง ลมหายใจของเธอเบาลง เธอรู้ดีว่า แม้โลกจะเปลี่ยนไป แม้ผู้คนบางคนจะเปลี่ยนแปลง แต่ความเข้มแข็งของหัวใจเธอ จะไม่มีวันถูกขโมยไปอีก และนี่ คือบทสรุปที่เธอเลือกเขียนด้วยตัวเอง ด้วยความกล้าหาญและความจริงที่ถูกเปิดเผยจนหมด คืนนั้น เชียงรายเงียบสงบ เหมือนยอมรับการเริ่มต้นใหม่ของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ผ่านความมืดมาได้อย่างสง่างาม